สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกคน ตอนนี้สาว Peng ก็มางานนะพี่น้อง งานละบ่าว ละบ่าวอ้อมเนาะ เพิ่นเสียเมื่อวานนี่เนาะ ประมาณบ่าย 3 บ่าย 3 บ่าย 4 เนาะ ได้ยิน สาว Peng ได้ยินมาจังซี่เนาะ ว่าบ่าย 3 หาบ่าย 4 มื้อนี้ก็มาเสียประกันภัย แล้วก็มากินมาทานเนาะพี่น้อง กินมาทานนำเพิ่น สาว Peng ก็มาจอบเพิ่นตลอด แต่ว่าตอนเพิ่นเสียก็บ่ได้ บ่เห็นใจเพิ่นเนาะ
ถามว่าท่านจักว่าสิ
สบายดีเนี่ยป้า
สบายดี สบายดีพี่น้องเบิดคู่คน มาพี่แน่ สบายดี ไม่เฮ็ดซอย
เป็นหมู่เป็นเพื่อนเฮ็ดเวียกช่วยกัน
เวียกซอย ตั้งแต่คืนนี่เพิ่นเฮ็ดซอย ผู้ข้านี่อั้นตู้เลย
ไม่ ฮูปใหม่ก็บ่มีบ่ละบ่าวนี่ เอาฮูปแต่ว่าวัยรุ่นแท้
เพิ่นอยากได้ตัวนี้โลด
โอ้ อยากได้ตัววัยรุ่น
เออ เพิ่นอยากได้กับลูกสาว
อุ้มไผนั่นน่ะ
นางละ นางคำ
ฮะ
นางคำ
ไผเป็นนางคำ
คำ ล่ำแล้วก็คำ
ผู้เสียแล้ว
ครับ
ลูกเพิ่นน่ะเสียก่อนแล้ว ผู้นี้น่ะเสียแล้วบ่
เออ เสียแล้ว นางอันล่ำ นางคำ นางล่ำน่ะก็พร้อมสาวหลัง นางคำน่ะก็พร้อมสาวล่ำ
คนกำลังหลั่งมากินมาทาน มาโมมาทานนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อส่งสการเนาะ น้าบ่าวนี่เสียนำหลังแม่เฒ่า แม่เฒ่าอันวันดาเนาะ แต่ว่าสิได้เอาลงก่อน
สบายดีเด้อแม่คำพันธ์มานะบอก
แม่ คุณพ่อแอสบายดี
เด้อ ที่บ่อยากฝากนะ
หูมาพี่ หูไปอยู่หน้าไป หูมาไปนั่งเด้อ
กินข้าวกินน้ำเด้อพ่อเด้อ และโต๊ะและ
ฮ้อนอีหลีเนาะ มื้อนี้อากาศก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย หากะเดือน 3 ฮ้อนส่ำเดือน 4 เลย น้าบ่าวเพิ่นก็สิคนมาหลายอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เคยเป็นเฒ่าเป็นแก่ เป็นอดีตพ่อบ้านเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เคยเป็นอดีตพ่อบ้านเนาะ คนก็สิฮู้จักหลายเนาะ โง่มาทางครัว นางเซาะหมากหุ่ง สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้องเด้อ
เสียงแม่ใหญ่ทองคือดัง <laughs> มาทางครัว ได้ยินแต่เสียงเพิ่นนะ <laughs> ได้ยินแต่เสียงวู้วู้
มันเสียงอยู่เสียงกินอยู่ในนี่บ่
สาวจอยทำอะไรคะ
มาเออ พอแล้ว พอแล้ว มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน เฮ้ย เด็กคนนี้มันเป่าเว้ย เอาออกนอกกูหรือเปล่า ตักอยู่นี่แล้ว ตักอยู่ในก็ได้ มันจะคั่ว ยัดอยู่ใน เอาถ้วยไปมันจะคั่ว อยู่ในบัดย่อได้น้ำมันสิเนี่ย ย่อออกมาเนี่ยคือเก่าแล้วหามันมาตักกินผักหอมเด้ ตรงไหน
อบผิวอีกแล้ว อบผิว เหงื่อแตกเหงื่อแตก
มันจะยืดย่อมาเลย
สิแบ่งออกไปหัวบ่ คือบ่หามอันนั้นโลดซะ หามตาดำนะ เออ หามคนละหูเฮ้ย
ส่วนมันไปเขาวงมาบ่
แบ่งออก แบ่งออก แบ่งออกอีก
เข้าห้องน้ำก็คือบ่เห็นมันออกมามันใส่เลย
เขาเพชรจะฆ่าแต่ล่างแล้วก็โต
ว่าเขาเพชรหาผ้าบ่เดือน
มันได้ไงหาให้ผ้าตกอันนี้
ต้องไปมันก็แต่งมาไว้
ผ้าตก
จัดมาเมียนแล้วเราจะตกนะ
หนึ่งยังใส่
ใส่นี่บ่
เฮ้ย มื้อนี้นะต้องออกไปแล้วทางผู้ ฮะ ไปแต่เช้าพุ้น คนบ่ทันหลาย บ่แม่น มีแต่พี่น้องเขาเจ้า อยู่ทางนอกคนบ่ค่อยหลายพี่น้อง เพราะว่าสิเอาทางนี้ลงก่อน คนก็มาทางนี้ก่อนเนาะ ไปพี่น้อง
น้ำเผ็ดเยอะๆ ตั้งข่อยได้
เอื้อยกองมากำลังหมัก กำลังปรุง
สบายดีเด้อพี่น้อง บ่ได้แนมกล้อง ขออภัยหลาย ไปอยู่ผู้คน
ตักลงมาให้เฮานี่แม่เฒ่า
แคทเฮ็ดลาบขาวบ่
เปลี่ยนกัน เมื่อกี้นี่เพิ่นเฮ็ดลาบขาว เพิ่นเอาของหมู่ไป
คันจะได้บ่แซ่บนะว่าเจ๊ออนุมาเด้อ
จ้า รับได้เสมอ เดี๋ยวหลานเขาจะบ่ได้ใส่พี่น้องเห็นมา
เนาะ
ว้าย อุ้ย เวนดีไซน์เนี่ยจะเป็นสันดานตัวนี้นะ มีปากมีติ่งอันนี้ก็ว่ายังเซยอยู่
โอ้ย มันบ่กล้ามนะบ่นะ
ยังเลย
แกงน่ะ
หอเจ้าแล้วหือใส่เลยนะ เอาใส่หม้อแกงใส่เลย
กำลังหมักเพี้ย กำลังเอาหมักมาเพี้ย เอาเพี้ยมาหมัก
บ่แกงหม้อไปใส่นี่ ไปหิวไปซาตังมานี่นะ ไว้แท้
นั่งเฝ้าอยู่ก็หาย
หม้อแกงเพลไปใส่เฮ้ยเดือน มึงเอาไปอยู่ในนี่นี่ เอาไปไว้ในแล้วแกงเพล
เออ อุ้ย ตกใจหมด
หม้อแกงเพล
<laughs>
แกงเพลน่ะหาย
นึกว่าสิไว้อันเตรียมลงเพลอยู่ มันมาหายบ่
นั่งเผามีอยู่บ่หายไว้อยู่ เอาบ่ใส่คอยติ
โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเตรียมใส่พาเพล สาวแพงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ สบายดี รอชมคลิปหน้าพี่น้อง
มีเทียมขวดหนึ่งลูก
เออ ข่าวเพลงกับพ่อแล้ว
แช่ไว้ซะก่อน เอาเตาตัวนี้ขึ้นมาขอถ่าย บ่มีหม้อหนึ่งบ่ หรือบ่มีหัว บ่มีหัว เต้า
แล้วจอยว่ามีอยู่นอก ใต้หัวนอก เออ อยู่เตียงอยู่นอกเรา
แกงอยู่นอกก็มีแต่ส่ำนี้แล้ว ไปตักแกงน่ะ มีแต่ส่ำนี้ มีดอกน้อยนะ เออ ชุดน่ะบ่ได้มี มีแต่ส่ำนั้น เออ มีแต่ส่ำนี้แล้ว เออ เอามาอีกนะ ไป
ตักแกงน่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไผออกไปทางนอก ไผออกไปทางนอก
เขาเอา คนอยู่เขานั่งอยู่ในไผ หลายคนอยู่ ครัวแกงไปปรุงไว้แล้ว มีแต่เขาตำกับพริกใส่แล้วก็เอาหอมใส่ ก็ตักได้เลย ปรุงแต่เช้า
ป้าเมาเด้ ออกไปทางบ่ ออกไปซอยทางบ่ เออ
เออ ออกพุ้นน่ะ บ่ได้ออก ออกพุ้นเรื่องไป
เออ
ไปแต่คืนนี่ เออ ไปแต่เมื่อวานนี่
อันเพิ่นเห็นทางในแม่ครัวหลายแล้วเพิ่นเลยออกไปซอยทางพุ้น
ทางพุ้นได้บ่ได้บ่
จักบ่จัก เฮาให้ผัวเฮาไป
ผัวไปคือกัน
เพิ่นเอื้อยขอเขาหน่อยนะ
บอกห้ามไป พอได้มากอกนี่
อยู่ทางบ้านอันแม่เฒ่าวันดานะ สาวแพงให้อันเคยเฒ่าไปพี่น้อง แบ่งกันไป แต่ว่าสาวแพงมาทางนี้ก่อน
กินข้าวได้เตียง บ่ได้ยินดอก เออ ลูกก็บ่ได้ยิน
เฮานี่ค่ะเฮียนมันมีผู้ป่วย เราต้องเฮียนจ้ะ
เข้าภาคใด เข้าภาคจนฮอดหลังบุญบ้านโพนพุ้นจังเข้า
แล้วแสดงว่ามันขาดเฮียนอยู่
บ่แล้ว เข้าภาคตั้งแต่วันศุกร์ แล้วบุญบ้านโพนพุ้นจังเปิด
ปกติ
เข้าภาคพักเฮียนหนึ่งเลย
ปกติมันสิบ่พักโรงเรียนนะบักอันนี้ เป็นหยังแล้วแต่บ่พักนำหมู่